ว้ายว้าย สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบพ่อกับป้าจ่อยอีกแล้วยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเลยเนาะ วันนี้ก็อยู่กับลูกสาวคือเก่า เลย ถูจ้างามไหมถูจ้า ถูจ้า ถูจ้าป้าลุง ไป ไปดู งามออกมาอีกไหม ดึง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  ไปไปจ้า อะดึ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  อะดึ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  ให้ลูกให้เฮ้ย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  ฮะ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  ไป พัดลมดี ไปลูก ไปไปไปเบิ่งจับมือให้นิดนึงนิดนึงนิดนึง เอ้มึงจะตีนเพิ่นเอองามเอ้ย เบิ่งในดึงส่งให้ มันยางยากบ่ลูกบ่ ยางยากบ่ อ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะ ว้าย ไปไปไป ว้าย ตูในโอกัดกันอู้ ว้าย เฮ้ย เฮ้ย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 จะเอดูลูกจะเอดูจะเอ จะเอ จะเอจะเอจะเอ จะเอจะเอจะเอ ยังบ่ดินปานใดยังบ่ดินปานใดยังบ่ดินปานใดบ่ลูกบ่ดึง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  อืม เฮ้ เฮ้ อืมฮัลโหลไปไปแล้วแน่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  อะไรบะ อะไรบะ เดี๋ยวเราพามาก่อนเดี๋ยวเราพาไปเอา ให้เด้อ เด้ออีหลายันไปบ่อีหลายันตกกระจู้ไปลูกบ่บ่ จะยันไปลูกบ่ บ่ หึ หึอีหลายันไปลูกบ่หึ หึ หึ ไป ไป อืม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 ดึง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 เช้าไข่แล้วเช้าแต่มื้อวานนี้มาดูว่าไข่มือนึงไข่ตอนกลางคืนเท่านั้นเช้าแล้ว อาการแพ้เค็มมาแหละพี่น้องเลยเนาะ ดึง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 ยืดดึงดึงยืดดึงดึงดึงยืดดึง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  มันยิ้มดิไผ่น่ะไผ่น่ะไผ่น่ะไผ่ ไผ่ ไผ่ ไผ่เอาไปเอาไปเอาไป แน่เมืองจะตีนเพิ่นโอ้ยตีนงามเอ้ยตีนงามเอ้ยอันนี้บอก บอก หึ ไป ไป เฮ้ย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  เอามาสิหายว่าจ้ะ มาสิหายว่าจ้ะลูก อยู่กับสิหายบ้านี่ อยู่กับสิหายบ้านี่ดูค่อย บาดเอาไม้น้องนะปิวไปปิวไปพู ปิวลองแนะนำมันเบาดิ ไม่ได้เอาน้ำใส่ ให้มันเบาเลยเอ้ยผ้าใส่ เบิ่งแม่เอาน้ำให้ใส่เบิ่ง เบิ่งมันจะไปเลย อือ อือจีดอก เบิ่งแม่เอาน้ำใส่กัน ตึง ตึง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  นี่แหละอย่าต้องเลยเฮียเลย ต้องเลย เฮียสิมีเลย ชั่วสิมีเลย อ่ะ อ่ะ จับดึง จับดึงลงมา จับดึงลงมา เบิ่งมันบาดมือค่ะเสือกค่ะ อืม อืม ดึง ไป ไปโอ้โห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 ลูกละโอ้โห เอาไปจับเอาไปจับเอาไปพูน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  หืม หืมไปไป ออกตายบอกกระตายบอกอ่ะอ่ะ ไม่แต่อยากไม่แต่อยากจับยังไม่แต่อยากใส่ปาก ใส่ข้างหลัง ล้มบ่ อือตัว ฮะมีแต่ดมแล้วแหละใช่จับได้ หาลูก หืม หืม อีหลาสิติดกระตุ้นตัวไรเด้ใหญ่มานี่บ่ อยากติดกระตุ้นตัวไรเด้ ยังติดผ้าขี้ริ้วอยู่ บ่ ยังติดเพแหล่อยู่ ไม่ไม่เสร็จนะ อืม อืมอืม จึง จึง อืม อืม ได้แล้ว อ้าวยุงใหญ่ ยุงมักหยา เออครับ เฮ้ย เฮ้ย อืม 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 กระต่ายนะกระต่ายน้อยนะ เดินแม่ดึงส่งให้ อือ หืม ไผ ไผลูก หืมไผไผนะ อยากจะบ่ยิ้มแน่แท้ หน้าโหดแท้ ไปกัน หืม หืม วายจึงดึงจึงจึงดึงจึงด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 ึง อืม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  เนี่ยมึงนะพานะมึงนะพานะ มึงนะพาขี้อูนะไอทีมแล้วว่ะ วายไปไป วาย เต็ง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  อืม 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 ฮะ อยากให้อุ้ม เพิ่นก็หกโลปลายอะไรพี่น้องเลยเนาะ หกโลปลายได้ได้ก็น้อยๆนี่หกโลปลายได้ได้ ไปไปเบิ่งหาหาแม่ดู เป็นอะไรกัน อารมณ์ดีป่ะจ๊ะ นอนกับบ่นอน มาดอก มาอยากอยากนอนบ่ เต็ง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 ดึงจึดึงดึง ดิ้นได้น้ำได้โอ้ยลูกเอ้ย ลุกเลยลุกเลยลุกเลย แล้วแม่เสร็จนะ หืม มายิ้มมาแย้มมือนี่ ถ้าฉีดวัคซีนล็อตนี้มานี่ บ่ยิ้มเลยอันนี้บ่ลูกบ่ อืมยังบ่ช่วงบ่ ยังบ่ช่วงบ่อันนี้บ่ยังบ่ช่วงบ่คนน้อยๆนี่ ดึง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 อืมอืมอืม จ้ะเอ๋ดิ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 แนมยังลูกเดียวเลยอีด่าแนมมึงยัง จ้ะเอ๋ จ้ะเอ๋ จับเก็บแม่บ่ หอมชื่นใจชื่นใจชื่นใจโอ้ยดึงผมแม่กระดกเบี้ยแฮะ ดึงผมแม่กระดกเบี้ยแฮะ โดนมาแล้วผมแม่ ไป ไป อืมอืมอืม ไป อาทิตย์บ่เสียงอาทิตย์บ่ อาทิตย์บ่อาทิตย์มาแต่โรงเรียนบ่อาทิตย์มาแต่โรงเรียนบ่ แม่นบ่วันยังมัน วันยังแม่นบ่อาทิตย์ไปโรงเรียน วันยัง ห้องอาทิตย์ดูห้องอาทิตย์ดูอาทิตย์เอ้ย อาทิตย์เอ้ย อาทิตย์ เสียงประตูเรือนอาทองบอก ตั้ม ตั้มบอก ที่อยากให้อุ้มมันเหมือนแม่พี่น้องเลยเนาะ ให้อุ้มเลาะแล้วไป อืมให้อุ้มเลาะแล้วดิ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  อ่ะโมเมนต์อาทิตย์อาทอง โมเมนต์อาทิตย์ อาทองอ่ะนี่ ว้าย กำลังมาสิบห้องว่าไอทิตย์มาเอาแม่กล้วยฉาบตัวว่ะ <laughs> มีตู้เพิ่นหุบหายวัน ไอทิตย์มาเอาแม่กล้วยฉาบตัวไปกินนั่นว่ะ
ละ อีละ
มึงแม่อาทองห้อง นี่มึงยัง เนี่ยมึงเสือเขียวแม่นี่ <laughs> อาทองเอาละ
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
เอาบ่ เอาบ่
มิกาจู
เอาบ่ ว้าย อยากได้บ่อยากได้บ่
อาจารย์
เอะอาทอง
อืม อยู่ไหนเนาะเอ้ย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 
เอาไปขอไป ขอไปลูกไป
เอ้ย เอ้ย
ขอไป โอ้เห็ดผิด
เอ้ย
จืด ขอมาไป ที่อยากขอแน่
สีเหลืองก็ได้เสือจังเลย
แม่นบ่นี่ตัวกระจู้บ่นี่ตัวยังมัน
เอ้ย อีลาบก่อนนะ อี อือ
เฮ้ เฮ้
มันเป็นอยู่หัวก็ไม่ได้ยากมันเป็นหัวก็หยอดได้ก็หัว เฮ้ย
ไปคนละมือ
วาสนา อิงฟ้าเอ้ย
ไม่เอาห้อง
อิงฟ้า จ้าเอ้ จ้าเฮ้ยไอ้ยะ เฮ้ย เฮ้ยมาหน่อยเอ้ยมาหน่อย
บ่ยิ้มบ่แย้มบ่ดีเลยบอก นั่งลง นั่งลง
อ๋อฟ้าไฟแตก
ตกใจเลย
มันโตตื่นเลย
เรามัดใหม่บ่แฮงนะ อาจจะตื่นเลย
มันมั่นใจเลยนะเนาะเดี๋ยวนี้
เอาผ้าอ้อมเอาผ้าอ้อมกับเสื้อน้องคือไปใส่เรียบร้อยแล้ว
เออ
เออ
เฮ้ยล่ะ เอ้ยไอ้ฟ้าบ่ตื่นอย่างเลยเนาะ
ลบเลยพา
ไอ้ฟ้าเอ้ยฉี่ฉลบกันฉลบแป๊บเดียว นอนจนหัววัดกระจกปกปก ก็นึกเอ้ยเฮ้ย ดึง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 เอ้ย เจะดึงดึงดึงเจะดึงดึงเอ้ยยืดขึ้นไปตา
ขึ้นไปอ่ะดิ
เจะดึง
คนตาโปกบ่ลูก
จะดึงดึงดึงจะดึงดึงเอ้ย
จับมือว่า ไอ้แมวสร้างเห็ดเล็บแม่จับเมียนจะปะปะปอย
ดึงดึง
จับมือเรา
ดึง ดึงดึงดึง ดึงดึงดึงเฮ้ยสาวแหล่บ้านนานี่นะ บ่ลูก
มายังมางระเบิดใช่กันบ่ ตอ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 
เสียงรถจักรแล้วนะนะไอ้เวิร์ดรางวางระเบิด
วางระเบิดบ่ตอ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 บ่ดูว่ะ อาทิตย์อาทิตย์ไปโรงเรียนบ่หรือบ่ไปไสอาทิตย์นะ บ้านหยัง
คนบ่ได้ลง
จากบ้านหยัง
หยุดเลย หยุดน้ำลังบุญเลยเนาะนาง
เช้าเมื่อยเนาะ
ไปอันโดยบุญเมื่อยแล้วก็หยุดก่อนเนาะนางเนาะมันอยากนอนเด้มาเดิกเนาะ
บางทีครูเขาลำบงลำเบงแล้วเนาะ
ดึงดึงจะดึงดึงดึงจะดึงดึง
ไม่ได้ยิ้มไม่ได้แย้มพอดีว้าย โอเคถ้าแม่จอยก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ฮอดบุรินไปสั่งพี่น้องเลยพวกนี้ตั้งแต่ไปฉีดวัคซีนมานี่ยังบ่เห็นยิ้มอยู่
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ให้บ่งอกบ่
บ๊ายบายบ๊ายบายมาลงก่อนบ๊ายบา
ฮะ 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 บ๊ายบายสบายดีทุจ้าทุจ้า
ยเดี๋ยว สบายดี อีดีฟ้า
ยิ้มกันเฮ้ เฮ้ ไม่ยิ้มไม่ออกเลยไปแล้วสบายดี